นกน้อยๆ มาจ้วยกิ่งไม้ ละหล่นใบเขียว ละแห้วกิ่งไม้ เหลืองเหี่ยวแห้งเปิ้นปวง ดอกเปาดอกแงะ มาบ้านจีหลวง กะยมกะยวง อุ่นอ่อนดอกช่วย
อุ้ย สวัสดีครับอุ้ย
<laughs>
สวัสดีครับ
นี่ฮะ นี่ฮะ
อุ้ยปั่นฝ้ายกันนี่
ปั่นฝ้าย <coughs>
ปั่นคนเดียวเลย
ปั่นคนเดียวเลยล่ะ
โอ้ตาอุ้ยดีขนาดเนาะ
เอา ไว้ต่อผ้า
ไว้ต่อผ้า
ต่อผ้าห่มผ้า เอาแป๋งไฟผูกมือแหละ
ครับ
ปี๋ใหม่กะ เฮาเอาผูกมือ
ครับ
แป๋งสายสิญจน์ เอาสืบชะตา
สืบชะตาได้หมดเนาะ
ได้หมดอะ
ปั่นผ้าผูกมือได้หมด
เอาแหกขวัญ ฮ้องขวัญน่ะ
ฮ้องขวัญก็ได้ อ๋อ อุ้ยอายุเต้าใดแล้วครับตอนเนี้ย
82
82 แข็งแรงตาดี
ตาดี
ได้ยินหมดเลย กิ๋นข้าวลำ
ลำ
หล่นก็ได้
หล่นแต่บ่ค่อยได้ <laughs> หลังบ่ค่อยดี
<laughs>
หลังค่อม
อ๋อ อุ้ยครับ แล้วฝ้ายนี่อุ้ยเอาลูกไหนมา
อุ้ย เนี่ย ปลูกคนเดียว
เนี่ย อุ้ยเอาลูกไหนมา
มันจึงมีเมินละ
มีเมินแล้วกะ อุ้ยปลูกคนเดียวกะครับ
ปลูกคนเดียว ที่แรกก็ เขาถ้าว่ามันบ่มีก็ซื้อแหละ
ซื้อนะครับ
โล 50 บาท
โล 50 บาท แต่อุ้ยก็ต้องมาปั่นคนเดียวเอียเนาะ
ปั่นคนเดียว เอามาอีด เอาแก่นออกก็ปั่น บ่าเดี่ยวอีดบ่มีละ มันหลูไปเลยละ
โอ้ เนียนเลยอะครับ
อันนี้ละหลู จ้างเปิ้นแป๋ง อันตี้คนแป๋งอะต๋ายไปละ
แต่อันนี้ไม่มีมาเมินแล้วเนาะ อุ้ยเนาะ
มีเมิน มาเจ้นแม่ละ
เจ้นแม่แล้ว สืบทอดกั๋นมาเนาะ
สืบทอดมา
ปู๋จาได้ก่อครับ
ฮะ
ปู๋จาได้ก่อ
บ่ได้ <laughs> ของแม่ ของแม่
เออ ก็ผมเคยได้ปู๋จาของอุ้ยมาของเก่าอะ ได้กะ
บ่ได้ ของแม่
ได้เนาะ ก็อุ้ยก็ไปซื้อใหม่อะ
บ่มีใผแป๋งละ
<laughs>
ของแม่เฮาฮักษาไว้กะ
อ๋อ เนาะ
เดือนดีปี๋ใหม่เฮาเอาน้ำขมิ้นส้มป่อยเข้าหดเข้าพระอะไรของแม่
แล้วอันนี้เป๋นของเก่าตี้อุ้ยฮักษาสืบทอดมาเนาะ
ของเก่าแม่
อันนี้เปิ้นฮ้องหยังครับอุ้ย
เพียน
เคี่ยน
เพียน
เพียน เพียน
เพียน
เพียน
อ๋อ แล้วก็อีดไม่แหม ครับ หลุไปเลยละ มันหอบ ไปขอเปิ้นแป๋งอยู่
นี่อันนี้คือมีการต่อฝ้ายเนาะ มีต่อฝ้ายนะ
เขาเอาไปต่อผ้าห่มกับ
ครับต่อผ้าห่มนะ
ผ้าห่มเขาห่ม
ครับ
อุ่นดี
นี่ อุ้ย80ปลายอ่ะโอ
แล้วก็อัน
้
แต่ก่อนน่ะแม่ สอนป่อนแล้วก็ ป่อนผ้าแผ่น เอาไปต่อผ้าแผ่นแล้วก็เย็บมือนะ
ครับ ครับ
เย็บด้นโหน เย็บด้นโหนแล้วก็เอาไปจุบมาห้อม
ครับ
ก็นุ่ง ตัดเตี๋ยวตัดดอกกะตัดเชือกกะอย่างเงี้ยกะ
อ๋อ
แต่ก่อนมันจักบ่มี
ครับเมื่อก่อนมันจักบะหมี่เนาะ
เย็บมือ
อุ้ยต่อจ้างหมดเลยเนาะ
เราจ้างอันจุกบ่ได้บ่จ้าง
ครับ
เมื่อหนุ่มเมื่อน้อยก็เมาไปอยู่กับเพื่อนเลย
ครับ
มาไปยการ
แล้วนางอีเจมเอลก่อน
เจม
ถ้าเจมเอลอุ้ยกันนางภาคกันเนาะในมุมนางอุ้ยของอุ้ยตรงไหนเนี่ยกับตั้งหลังเนี่ยครับ
ยัง
อ๋อมีวิทยุอีกเครื่องเนาะเปิดฟังเพลงเนาะอุ้ยฟังธรรมหรือฟังซอ
เพลงแต่ว่าฟังลำเหลือฟังธรรมกะฟังโชว์กะอะไรกะ
อ๋อม่วนแน่ นี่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  ความสุขของอุ้ยอ่ะ แล้วก็เติงหาอุ้ยก้อนแก้วก่อนครับ
ก็เจิงก็ว่านี่ก็เจิงพ่องกะ
แล้วอุ้ยก้อนแก้วมาเอวหาผมก่อน
บ่มาเอี้ยว
มาเนาะ
ก็ปล่อยฉวอนยังบ่มาละกะ
<laughs> บนไปแล้วเนาะ นึกว่าอุ้ย
ปล่อยโมแต่ละ
ไปหมดแล้วเนาะ
น้องมันก็ปล่อยแล้วพอสักคนละ
อ๋อครับ
น้องไม่ยิงก็ปล่อยน้องผู้ชายน้องผู้ชายปล่อยไปเลี้ยว
ครับ
บุญตอนพนิษนะ
ครับ วันนี้ดีใจได้มาเคี้ยวอุ้ยอ่ะ
ดีใจค่ะ
หันหน้าอุ้ยกับไข่เจียวอ่ะ นี่นะ
หมันมาเด้อ
ครับ
หามานอนไปเลย
<laughs> เดี๋ยวคนดัง
<laughs> อุ้ยวันลุ่มฮับเปเลอร์ว่ะ
โอ้
นะ
เดี๋ยวสักวันจะมาเคี้ยวอุ้ย
เฮ้กะช่วยได้โชว์ได้กะ
เนี่ยเนาะอุ้ยเนาะที่อุ้ยกิ๊กไว้เนาะ ผ้าที่อุ้ยกิ๊กอะแล้วกฐินนี่อุ้ยก็จะไปกิ๊กเนี่ยเนาะ กฐินที่วัดมาทับนะ อ๋อ นี่นี่ ฝีมือของอุ้ยนี่ นี่
ช่วยได้โชว์ได้แหละ
ซอได้
เมื่อหนุ่มนะ
เออเดี๋ยวนี้ซอได้ก็อ้อ
โชว์ไปละไปเลยแหละ
จ้อยได้ก็
ช่วยนะ
จ้อยได้ก็
ได้จ้ะ
เดี๋ยวนี้จำได้ก็อ้อผมจะฮื้อจ้อยผมฟังอ้อจำได้ก็
ช่วยนะ
อุ้ยจำได้ก็
ไม่ค่อยได้นะฮะ
อ๋อเดี๋ยวผมจะตั้งใจฟังอุ้ยจ้อยเนาะอ๋ออ๋ออุ้ยจ้อยฟัง
ช่วยได้นะ
ขอจ้อยผมสักบทหน่อย เริ่มได้อุ้ย
ช่วยนะ จ๊อยยังว่าได้นะ
ครับ ว่าเลย จ๊อยเลย จ๊อยเลย
นกน้อยน้อยมาจ้อยกิ่งไม้ ละหล่นใบเขียว ละแห้วกิ่งไม้ เหลืองเขียวแห้งเปิ้นปวง ดอกเปาดอกแงะมาบ้านจีหลวง ขะยมขะยวงอุ่นอ่อนดอกช่วย <coughs> ชะแลงหอมก๋อย ใส่เหินดอกน้อย อยู่ต๋ามพ่องยำน้ำค้าง <coughs> เสียงบ่ดี
เออ คอแห้ง กิ๋นน้ำอีกอะ
เสียงบ่ดี
ดีก่ะ ดีก่ะ ยังบ่จบเลยเนาะ
จบละ
เออ จบ ขอบคุณอุ้ยนักๆ ตี้จ๊อยหื้อลูกหลานฟัง เดี๋ยวจ๊อยของอุ้ย
แสนดีตกหัวอกแตกม้าง พอดูแล้วจ้าง ล่าเล่นปอเหมย แสนตี้แป้งเหยเลยบ่หันหน้า จ๊อยอันฮ่ำบ่าว
ฮ่ำบ่าว สมัยบ่าวมาจีบกา
เออ มันเป๋นไผไหลตัดคำเว้นค่า ได้เวลาหน้าต้อมก้อย น้อยอกหมองใจ๋ น้ำต๋าป้อย้อย ขี้ต๋านั่งห้อยตึงวัน บัดเดี่ยวเดี่ยวนี้จึงบ่ได้หัน <coughs> จะหลีปิงคำไว้ไหนจะเจ้า หมอกตางวันแลง ข้าน้องเดินออกเข้า เซาะหาใจ๋เฮาปี้ฮัก ข้าชาติทหารหน้าปวนดีลัก ใค่เกี่ยวกอดฟันปิ้งนอน ก่อนแลนายเฮย จบละ
ขอบคุณครับอุ้ยครับ
เออ บ่ม่วนฮะ
อันนี้บทแรกเนาะอุ้ย
เสียงบ่ดี
เดี๋ยววันหน้ามานอนของอุ้ยจ๊อยฟัง
เออ เสียงบ่ดี
เดี๋ยวผมต้องมาเจือๆ มาขออุ้ยจ๊อยฟังเลย ตะกี้จ๊อยหาบ่าวเนาะ แล้วมีจ๊อยหยังพ่องนอกจากจ๊อยหาบ่าว
จ๊อยหาบ่าว
มีหลายอย่างเนาะ
หาบ่าว หลายอย่าง
ครับ อันนี้คือจ๊อยจากอุ้ยสุข จ๊อยไปตวย
ปั่นฝ้าย
ปั่นฝ้ายไปตวย หายากแล้วครับเจ้าหมู่ เกยได้ยินอุ้ยดี
นอกจากอุ้ยดี ปั่นน้ำต้น
ปั่นน้ำต้นครับ
ตี้ไหน
อุ้ยดีตี้บ้านเหมืองกุง ปั่นน้ำต้น เปิ้นก็จ๊อยซอหื้อฟังเนี่ย และเดี๋ยวนี้จะได้ยิน
อุ้ยสุข
อุ้ยสุข
ปั่นฝ้าย
บ้านทับแม่แจ่ม ปั่นฝ้ายและจ๊อยหื้อผมฟัง ขอบคุณครับอุ้ย ขอบคุณนักๆ ครับ
โชคดี โชคดี บุญฮักษาเด้อ
ขอบคุณครับ ขอหื้อสุขภาพแข็งแรง อายุ 120 เนอะ อุ้ยเนอะ
120 แล้วอยู่บ่ได้ละหอ
<laughs> เดี๋ยวผมจะมาเคี้ยวใหม่เนอะ ขอบคุณครับ